สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และหากท่านชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีกันย์ทุกท่านคะในช่วงเดือนเมษายน ท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่ การเงินเป็นยังไงบ้างติดขัดไหมมารับฟังกันเลยค่ะ โดยภาพรวมนะคะ ชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนเมษายนนี้ดวงชะตาของท่านนั้นดีขึ้นดวงเปิด ดวงดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะด้านการเงินดีขึ้นชัดเจนเลยทีเดียว หากที่ผ่านมาการเงินของท่านค่อนข้างที่จะติดขัด เดือนนี้ท่านจะดีขึ้นหมุนเงินได้คล่องขึ้น ที่สำคัญปากมีเสน่ห์ปากให้โชคให้ลาภคนเมตตา นิยมชมชอบ การงานก็ราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้น แต่ว่ายังคงมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลา อย่าได้ประมาทค่ะทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะ เอาล่ะเรามาเจาะลึกเรื่องของการงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก แล้วเดี๋ยวจะบอกการเงินโชคลาภเป็นลำดับถัดไปจะบอกด้วยนะคะว่าท่านทำบุญในรูปแบบใดจะเป็นการเสริมดวงสำหรับท่านด้วยค่ะ การงานของท่านในช่วงเดือนนี้ถือว่าราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญการเงินอขออภัยการงานของท่านนั้น ถือว่าคาดหวังได้ด้วย โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ทั้งที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้านนะคะ ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ท่านจะขายดีเป็นช่วงเดือนที่ท่านขายของเก่ง เหมาะแก่การจัดโปรโมชั่นทำการตลาด หากที่ผ่านมานะคะ ท่านนั้นมีความรู้สึกว่า ท่านนั้นขายของไม่ค่อยจะอ่าไม่ค่อยจะสดชื่น คือ ลูกค้าไม่ค่อยจะเข้าร้าน ในช่วงเดือนนี้พยายามกระตุ้นยอดขาย ปรับเปลี่ยนการขาย หากค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ก็ไลฟ์สดบ่อยๆนะคะ ท่านจะขายดีขายได้ ได้ลูกค้ารายใหม่เพิ่มขึ้น ได้ผลกำไรเพิ่มมากขึ้น ที่สำคัญนะคะ ชาวราศีกันย์ ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานหาเงินเพิ่ม มีข่าวดีๆ จากการเจรจาต่อรอง ซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จค่ะและหากท่านตั้งใจที่จะเจรจาต่อรองผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามท่านจะทำสำเร็จ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ท่านดีขึ้นกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาชัดเจน ติดต่อประสานงานก็ราบรื่นขึ้น เป็นช่วงที่ท่านจะได้ติดต่อกับคนที่ท่านรู้จัก แต่ไม่ได้เจอกันมานาน หากท่านไม่ติดต่อไป เขาคนนั้นก็จะติดต่อท่านเข้ามานะคะ และที่สำคัญท่านจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน จะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ หรือหัวหน้างานคนใหม่ มีการเดินทางค่อนข้างบ่อย บางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดน และที่สำคัญนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจ และที่สำคัญ ผู้หลักผู้ใหญ่จะใช้ไหว้วานให้ท่านทำงานบางอย่างให้ และเป็นงานที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้ เป็นช่วงเดือนที่คนมักจะนึกถึงท่านนะคะ จะมีคนที่เขาเดือดร้อน เขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน หากไม่เกี่ยวกับการงานก็อาจจะเป็นเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องส่วนตัว ที่สำคัญท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ ในช่วงเดือนนี้งานพิเศษจะทำให้ท่านมีข่าวดี รายรับต่องานจะเพิ่มขึ้น ทำให้ท่านหายเหนื่อยได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงที่ดวงการงานเปิด หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม ท่านจะได้ลงมือทำ และท่านจะทำสำเร็จ แต่ว่าบางเรื่องท่านจะติดขัดอยู่บ้าง ต้องแก้ไขบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะ แต่สุดท้ายแล้วจะสำเร็จแน่นอน ฉะนั้นอย่าได้ท้อแท้และสิ้นหวัง หากท่านต้องแก้ไขอะไรก็ตามให้ท่านเร่งแก้ไขนะคะ ช่วงนี้งานให้โชคให้ลาภนะคะ แต่ว่ายังคงเหนื่อยงานจะเพิ่มขึ้น ปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่จะเข้ามาแทน แต่ว่าท่านจะแก้ไขได้เสมอระมัดระวัง การติดต่อการติดต่อสื่อสารผิดพลาดระวังเอกสารผิดพลาดมีปัญหา ขอให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆ ระวังคนเข้าใจผิดระวังคนผิดนัดเลื่อนนัด ให้ท่านมีสติและควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ อย่าใจร้อนวู่วามและที่สำคัญ ให้ระวังศัตรูในที่ทำงานหรือสายงานที่ท่านทำให้มากๆ ระวังคนกลั่นแกล้งมีคนแทงข้างหลัง โดยภาพรวมท่านจะรับมือกับงานได้ดี ผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจอย่าลืมนะคะ บางอย่างต้องทำซ้ำ ครั้งที่สองจึงจะสำเร็จ ฉะนั้นอย่าได้ท้อแท้พยายามให้เต็มที่ เอาล่ะมาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะ การเงินของท่านในช่วงเดือนเมษายนนี้ถือว่าดีขึ้น ท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเข้ามาค่ะ หากที่ผ่านมาการเงินของท่านค่อนข้างที่จะติดขัดรายจ่ายมากกว่ารายรับเรียกได้ว่าหมุนแล้วหมุนอีกยังไม่ชนเดือน เดือนเมษายนนี้ท่านจะดีขึ้นค่ะ ที่สำคัญท่านจะมีแรงมีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินต่างๆ ที่ท่านมีอยู่ได้ดีขึ้น ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นนะคะ ท่านจะสังเกตได้เลยว่าท่านไม่ค่อยเครียดเรื่องเงินเงินทองทองมาก เหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมา เพราะว่าท่านมีดวงได้เงินพิเศษได้เงินที่ท่านรอคอย ไม่ว่าท่านจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตามนะคะ ท่านจะได้เงินนั้นมาค่ะเป็นช่วงที่ท่านหาเงินเก่งด้วย ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม ท่านจะสังเกตได้ด้วยตัวของท่านเองเลยนะคะว่าการเงินดีขึ้นชัดเจน หมุนเงินได้คล่องขึ้น โดยเฉพาะท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ ช่วงนี้รายรับเข้ามามากกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมา ค้าขายก็ขายดีมีกำไรพิเศษ มีดวงได้ออเดอร์เพิ่ม ท่านใดที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนซื้อมาขายไป ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จนะคะสำหรับท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์งานบริการต่างๆ รับซ่อมรับเหมารีโนเวทงานเพิ่มขึ้นแต่ว่าเหนื่อยมาก แต่เมื่อท่านเห็นรายรับแล้วท่าน จะหายเหนื่อยชื่นใจเลยทีเดียวค่ะในช่วงเดือนนี้ท่านมีดวงจะได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงด้วยนะคะเงินบางอย่างท่านไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้เงินนั้นมาเงินบางอย่างที่ท่านนั้นไม่ได้หวังแต่กลับได้มามีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์หากท่านตั้งใจที่จะหาเงินจากตรงไหนให้ท่านเดินเข้าไปหานะคะ และลงมือทำแล้วท่านจะได้เงินนั้นมาแต่หากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลยเป็นพ่อบ้านแม่บ้านหรือว่าเป็นคุณตาคุณยายวัยเกษียณท่านก็จะมีคนคอยช่วยเหลือแม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านรักและเคารพจากคนที่ท่านไว้วางใจก็จะสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันในช่วงเดือนนี้คนจะช่วยเหลือท่านดีขึ้นนะคะ หากณตอนนี้นะคะชาวราศีกันย์ท่านกำลังเครียดเรื่องเงินเงินทองทองบอกล่วงหน้าให้ท่านนั้นคลายความวิตกกังวลใจตรงนี้เลยนะคะว่าการเงินของท่านในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะยังไงท่านก็จะไม่มีคำว่าเงินขาดมือแน่นอนค่ะเป็นช่วงเดือนที่ท่านแก้ไขกับปัญหาเก่งและที่สำคัญอยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้อยากเดินทางท่องเที่ยวก็จะได้เที่ยวเอาละมาที่ค่าใช้จ่ายของท่านกันบ้างนะคะค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงเดือนนี้จะเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านค่ะจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะเช่นซ่อมแซมปรับปรุงบ้านมีสิ่งของภายในบ้านหล่นแตกชำรุดพังเสียหายต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทนรถเสียต้องส่งส่งซ่อมหรือบางท่านก็ตรวจเช็คสภาพรถนะคะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับรถแน่นอนค่ะไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะและที่สำคัญช่วงนี้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางของท่านก็จะเพิ่มสูงขึ้นท่านจะหมดเงินไปกับการเปย์คนในครอบครัวพาคนในครอบครัวทานอาหารนอกบ้านซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักและเคารพหรือว่าพาคนในครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวท่านจะได้พบเจอกับคนที่ท่านไม่ได้เจอมานานและมักจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้มีใครบางคนที่ท่านรู้จักนะคะเขาจะนำข่าวดีมาให้มีคนให้ของขวัญของฝากหรือไม่ก็ที่สำคัญนะคะในช่วงเดือนนี้ท่านมีโชคลาภนะคะบางท่านหากพื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่จะได้ไม่มากนะคะหรือบางท่านภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นเพราะว่าท่านกู้ยืมสำเร็จนั่นเองค่ะเป็นช่วงที่รายจ่ายค่อนข้างเยอะแต่ท่านจะหมุนเงินได้ขอเพียงอย่างเดียวอย่าได้ประมาทด้านการเงินก็พอนะคะหากท่านมีสติในการใช้จ่ายท่านจะมีเงินให้ใช้จ่ายตลอดทั้งเดือนแน่นอนค่ะบางท่านเงินเข้ามาดีมีเงินเหลือเก็บออมเล็กๆน้อยๆได้เลยทีเดียวนะคะขอเพียงอย่างเดียวอย่าใช้จ่ายตามใจตัวเองค่ะให้ท่านวางแผนการใช้เงินให้ดีๆก็พอ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือค่ะ เช่นช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลนะคะ หรือหากท่านมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญ ก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟ และเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่ง สิ่งสิ่งนั้น กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ท่านเป็นผู้ที่มีเงินทองเหลือกิน เหลือใช้ และเหลือเก็บ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ ร่ำรวยเงินทองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ